นี่ก่อน
ตก
ใช่
อะไรตรงนี้แหละ อุ้ยกลิ่นแรงมึง แรงไม่ได้โกน
โอ้ ตรงแขนด้วยพิการ
แรงมาก
มาเร็ว
เบาๆนะ คุณเริ่มไม่แน่ใจจากการผมดำแล้ว
เอาไหมเนี่ย
แล้วดูช่างดิพูดจา นี่ถมยัง
เพื่อเปล่าไม่ให้ถมเดี๋ยวเร็วมานู่นละงั้นมาบนก่อนแล้วกัน มันเสียเวลา
เฮ้ยก็สวยอยู่นะ
เออผมทำไม
ไม่ต้องถมหรอกถ้างั้นน่ะ
โอเคมาวาง
เกลียด
อะไรอะ ทำดิ เป็นสามพอ
อย่ามาใช้วิธีไม่อย่ามาใช้การเร่งว่ะ
ไม่เร่ง
มันต้องเบากว่านี้มืออ่ะ
ไม่อะก็ไม่ติดเลย
เอ็มก็ไม่ได้อยากจะได้เส้นหนาขนาดนั้น
ไม่อยากให้หนามันอย่างนี้มันรอไปเลยครับเท่ดิ ดีกว่า
เบาได้เบา มันอีกหลายงาน
ไม่เป็นไร
กูเนี่ยเบาได้เบา
มา มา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 ตรงไหน
คือมาอะไรล่ะตัวเองเป็นคนวางให้เองจะมามา
ตรงไหนหมดแล้วเหรอ
มาเลย
ข้างหลัง
นี่ไงตรงเนี้ย
มา กลับหัวเอ้ยกลับหัวด้านไหนวะด้านไหนฝั่งนู้น
มันต้องวางคว่ำหรือเปล่าวะ
อ่ะคว่ำคว่ำ
โอ้เหนื่อยกว่าช่างเลย
เร็วๆ นี่ถึงเจ็ด
อ่ะเข็มเจ็ดอีกแล้ว
ใช่
เข็มเจ็ดโคตรเจ็บเลยรู้ป่ะ
เร็วๆ
เนื้ออ่อนด้วย
ไม่อ่อนนะ
ไม่อ่อนบ้าอะไร
หนึ่งสองสาม ลงที่ เออ
เอ๊ะถึงจะมาเล่าให้ติ๊กฟังเป็นการสั่นที่โบ๊ะบ้ามาก
ตั้งแขน เขี่ยวอะไรเขี่ยวฉัน
โอ้โหกูเป็นช่างมั้งกูต้องมานั่งเลือกตำแหน่งให้เนี่ย
มา ห้าโมงเท่าไหร่วะห้าโมงเป๊ะปะ
ถูกปะเนี่ย
ฮะ
กระจกมันจะแตกไหมหรอวะ
อะไร
ดูสิเขาช่วยคนไอเนี่ยในรถอะ
แล้วไง
แล้วเขาอะเอาไอ
ลุกลุกลุกแปะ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 มา กลางอก
เราอ๋อ
กลางอกแล้วตอนนี้ไม่เอา
ทำไงอะ
เอานี่ก่อน ใส่ข้างในก่อน
เราต้องทำไงกับเสื้อเดี๋ยวนึงถอดเสื้อในก่อน
ถอดไปเลยเสื้อกล้ามอ่ะ เหลือเสื้อในนะ
ว่า
โอ้ย
เอาตรงไหนก่อนอะ
เออ แบตหมดโคตรเร็วเลย เอ้ยแบบปกติ
อ่ะ
ไม่ใช่แบบแบบพยายามปกติพยายามแบบปกติเอออย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
จะดูเห็นยังไงล่ะ
มา
โอ้เข็มเบอร์อะไรเนี่ย
สาม
เอ๊ะเข็มเล็กมันไม่ค่อยเจ็บมือพี่น่ะ เบาๆนะ กรีดเลยนะบอกให้
อยู่เฉย หนึ่ง
เบาๆนะพี่เอ็กตรงนี้
เอออยู่เฉย หนึ่งสอง ปึ๊บ
เอ้ยออกมาดิออกมาช้า พี่ยิบปักก่อนนะ
มึงพูด มันกระเพื่อม
หายใจก็ไม่ได้
ไม่ได้
ว้า
พี่เป็นคนเช็ดแรงอ่ะ ไม่ชอบเหรอ ฮะ
อย่ามาขำเด้
ชอบเหรอ นอนไม่ไม่ใช่
กูนอนอยู่ปะวะ
ตรงกลาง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 
โอ้โหเจ็บแน่เลยนะอกอะ เบาเบา
ระวังนะระวังนะอย่าอย่าปัดมือออกมานะเข็มอยู่นี่นะ
พี่เอกถนัดเหรอวะ
อืม
ถนัดเหรอวะ
ได้หมดเลย หายใจเบาๆ
เดี๋ยวก่อนมันจะหายใจเบาๆได้ไงล่ะ
พี่ก็ตักไปแล้วกั้นหายใจ
จะบ้าเหรอมันก็หายใจตลอดเลยเหรอ
เนี่ยพอสัก
เออคิดว่ามันหายใจแรง เจ็บ
แค่นั้นแหละ
ก็ได้แค่นี้แหละ มันก็หมดแล้วเนาะ
อ่ะแปะเหลืออันนึง
ตรงนี้กับแขนค่ะไอ้ฝั่งนี้เป็นไรเนี่ย ล้นเหลือโรคลายแล้ว
ไหน
ใช่ไหม
ไป
ได้ปะ
ไปดูโอเคตักเลย
แต่อันนี้อ่ะ
ข้างเดียวกันไหมล่ะข้างเดียวก็กดเลยถอดใส่เกงในมา
ถ้าเดียวกัน ต้องทำไง ว่ามันได้แค่นี้
เออ ตัดทิ้งให้มันอ่ะ
ทำไมทำงั้นน่ะ
เออ
แต่ว่ามันจะได้แค่เนี้ยแต่ให้คิดออกกำลังกายบ่อยๆไงไม่กระชับอ่ะก็ต้องออกกำลังกายไปเรื่อยๆไงลีนหุ่นอ่ะลีนเอาพวกไขมันอะไรอย่างเงี้ยออก
จะเอาเส้นขนาดนี้ปะล่ะนอน
อ้าวแล้วเนี่ยลอกแล้วเหรอ
นอนแล้วไง
ลอกตอนไหน
ไหวไหม
เอาไหนก่อน เอาล่างก่อน บอกแป๊บหนึ่งได้ไหมช่างไม่ฟังเลย บอกขอรายงานงานหมดก่อน
อะไรนะ
มาเสร็จแล้วพี่มองเห็นใช่ไหมเนี่ย ทำไมเจ็บจังละข้างเนี้ย
อ้าว
มือหนักขึ้นเรื่อย
ไม่
ๆได้ครึ่งหนึ่งยังเนี่ย
ฮะอะไรนะถามอะไรนะ
เกลียดช่าง
อะไรนะถามอะไร
ได้ครึ่งหนึ่งยัง
ยัง
ครึ่งของตัวอักษรอะ
ยัง
ได้ครึ่งของประโยคก็ได้ยัง
ยัง
โอ้
อ่าอย่างนี้เยอะเออ แล้วมึงลงมา
เจ็บเจ็บแน่เลย ต้องยังไง
เฉย
มันเจ็บ อ๋อฟันขาดใช่ไหม
ไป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 กลับบ้าน อืมแค่นี้ละ
ก็เสร็จแล้วว่าแค่นี้วะ เดี๋ยวพอมันลอกมันก็จะเป็นเส้นเล็กๆใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเช็ดให้สะอาดด้วยค่ะช่างอยู่แล้ว
ฮะ
เอามาทิชชู่เดี๋ยวเช็ดเอง
แป๊บนึงดิ
ยังถ่ายอยู่ปะเนี่ย แต่พูดถึงเด็กมือเบานะไม่เจ็บ
เบาสุดแล้ว
ก็ถูกไง ผิดตรงไหน
เพิ่งอยู่ก็เสร็จแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีตรงนี้นะครับมีดอกไม้ก็มีฟอนต์นะครับเห็นไหมเนี่ยดูดิ ก็เรือใบนะครับนี่หัวใจนู่นนะครับก็ ไอ้ตรงตรงนี้นะครับต้องเปิดแล้ว นี่ก็มีข้างหลังนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนนี้นะครับบ๊ายบายเจอกันครับจุ๊บ